ต่อไปก็คือวิธีการทำให้รดน้ำถึงรากพวกต้นไม้ที่ปลูกใหญ่นะครับ ตอนแรกคือเราก็ ขุดห่างมาจากตัวของตุ้มต้นไม้มาประมาณสัก 2-3 คืบขึ้นอยู่กับว่าไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก หลังจากนั้น เราก็จะเอา พอเราขุดลงมาปุ๊บแล้วเราก็จะเอาท่อนะครับไซส์ ก็ขั้นต่ำก็ประมาณสัก 6 หุน 1 นิ้ว หรือว่านิ้วครึ่งแล้วแต่ ชนิดของต้นไม้นะครับ พอ เอาท่อไปเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องเอามือปิดไว้ข้างบนท่อป้องกันพวกดินต่างๆ มาลงมาภายในท่อนะครับ แล้วทีนี้ก็เอา ดินล้อมรอบท่อไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ท่อมันมั่นคง นี้นะครับ นี่คือตัวอย่างกรวดนะครับ ทีนี้เราก็เอากรวดเทลงใส่เข้าไปภายในท่อได้เลยนะครับ ที่เราใช้กรวดเพราะว่าตรง ตอนใส่กรวดเข้าไปมันจะเป็นก้อนแล้วมันจะมีช่องว่างเพื่อที่จะให้น้ำมัน ไหลเข้าไปที่รากได้ง่ายนะครับ พอเราใส่กรวดเสร็จแล้วปุ๊บทีนี้เราก็เอาตัวหัว วาล์วมินินะครับ จุ่มลงเข้าไปที่ตำแหน่งนี้ แล้วก็จะมีตัวง่ามตัวนี้เอาไว้สำหรับล็อกท่อป้องกันมันดิ้นนะครับ เดี๋ยวขออธิบายตัวของวาล์วมินิอีกครั้งหน่อยนะครับวาล์วมินิตัวนี้ของ SprinklerHome หรือว่า QR Water ครับคือเราก็จะมีเป็นวาล์วสามารถปรับแรงดันได้นะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะลองปรับให้ดู ก็คือสามารถใช้มือหมุนได้ง่ายเลยครับตัวนี้ ก็สนใจติดตั้งระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ สามารถเข้ามาได้ที่ www.sprinklerhome.com หรือว่า qrwater.com ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ